ตอนที่แอนโทเนียจับมือกัน
ใช
สองคนแล้วก็ลุ้นว่ามงจะลงใคร
่
เราไปดูนะครับ ชุดรอบ final ครับ
Ooh, these minefields that I walk through. Ooh, what I risk to be close to you. Ooh, these minefields keeping me from you. Ooh, what I risk to be close to you. Be a mistake
สวยมาก
สวยมาก
that I'm
เดินหรือลอยมาคะ
<laughs>
โอ้โห
สวยงามนะครับ ตะกี้นี่แหวกกลาง
ค่ะ
นี่คือแหวกข้าง
แล้วสูงกว่าเดิม
แล้ว <laughs> แล้วสูงกว่าเดิม
อ้าวคุณอาเปรียบเทียบได้เลย และสูงกว่าเดิม
สูงกว่าเดิม
ถ้าไม่ได้แหวกข้างแล้วก็แหวกสูงคือไม่ใช่แบรนด์นี้แล้วค่ะ
นี่
ไม่ใช่เลยครับเอาละครับ ขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์นะฮะ กรินธนันพัฒน์จันทเจริญพล จากแบรนด์ Marriott Grand Monde
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห ต้อง
อืม
สวัสดีครับ
ดูใกล้ๆใกล้ๆแล้วครับ ชุดนี้ทำให้ขาแอนโทเนียยาวมาก
ยาวมากยาวมาก
ยาวมาก
ขาแบบประมาณสองไมล์อะฮะ
ๆ
ไม่ไม่รู้นะมาพอพอมาดูใกล้ๆแล้วนะฮะอ้าวเรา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 ดูกลุ่มเพชรพวกนี้นะฮะไม่ทราบว่าจะเรียกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยถามนะฮะ
เป็นกลุ่มดาวครับ
กลุ่มดาว
กลุ่มดาว
ดาวบนจักรวาล
ชุดนี้เรียกว่าอะไรฮะ คุณ
Star in the Universe ครับ
คุณตรินธนันพัฒน์มีชื่อเล่นไหมเนี่ย
X ครับชื่อ
พี่เอ็กซ์
X
เอ่อคุณ X ครับ
ครับ
เอ่อเขาเรียกอะไรฮะ แรงบันดาลใจในการออกแบบชุดนี้คืออะไรครับคุณ X
คือแรงบันดาลใจเนี่ย จริงๆแล้วก็คุยกับแอนตลอดนะครับ เพราะว่าทำชุดให้แอนมานานมาก
อืม
ห้ารู้จักกันมา ห้า ปีกว่าแล้วครับอ่าแล้วก็ชุดเนี้ยก็พอน้องได้มงกุฎกลับมาเนี่ย
อืม
เราก็คุยกันว่าชุดที่น้องจะต้องขึ้นบนเวที Miss Universe เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบสำคัญมากๆ แล้วก็มองรอบตัวเราเองว่าน้องจะไปที่ไหนพอน้องจะไปที่ไหนปุ๊บเนี่ยน้องคือ
อืม
Miss Universe ของเราเนี่ยเราก็จำลองบนท้องฟ้าหรือจักรวาลเลยครับ
อืม
มาไว้บนตัวน้อง ให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยน้องเป็นดวงดาวที่เปล่งแสงอยู่บนจักรวาลจริง ๆ นะ
อืม
ครับ
เอาล่ะ นั่นคือ Light of the Universe นี่คือ Stars
In the Universe
in the Universe เป็นชื่อชื่อชุดชุดนี้นะครับเเพราะมันจึงประกอบขึ้นด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
Material หลายอย่างมาก
ดวงดาวหลายอย่างมาก
ใช่
เอาอย่างนี้ก่อน ชุดนี้ประกอบขึ้นด้วยอะไรยังไงบ้าง
ชุดนี้เป็นชุดที่ใช้งานปักมือค่อนข้างยากมาก ตั้งแต่เคยทำชุดมานะครับ เพราะว่าชุดนี้ใช้ Material ทั้งหมด ห้าสิบสอง ชนิด แต่จำนวนไม่ต้องพูดถึงนะครับจำนวนเยอะมาก มันนับไม่ได้เลย แต่ว่านับได้คือ material ที่ใช้จริงๆอ่ะห้าสิบสอง
ห้าสิบสองชนิด
อย่าง
ห้าสิบสอง
ซึ่ง
ประเภท
ใช่ครับผม
อ่าฮะ
ซึ่งมันเป็นชุดที่ free form การทำ free form มันยากมาก ซึ่งมันไม่มีอะไรที่แบบ
อืม
reverse ตายตัว
นะฮะ
มันต้องเขียนลายไปทีละชิ้นทีละชิ้น ดาวอยากไปอ่าเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าตรงกลาง
อืม
เราก็ต้องเขียนลายตอนนั้นเลยที่ปัก
อ๋อ
อ่าฮะ แต่ก็ต้องทำให้มัน balance กัน
freeform ของคุณ X ที่อธิบายก็คือหมายความว่า
ไม่มีอะไรที่เท่ากันเลย
ดาวมันจะอยู่อ่า
ใช่
ดาวมันจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นของมันไม่ได้ว่าเอ้ยต้องห่างตรงนี้มาสองเซนแล้วก็ห่างขึ้นไปสองเซนแล้วก็อีกสองเซนมีอะไรไม่เลยอยากอยู่ตรงไหนก็ให้มันอยู่ตรงนั้น
ก็ได้ ใช่ ไม่ต้อง fix ใช่ครับ ใช่ครับ ก็อยู่ ครับ
แต่ balance
แต่ต้อง balance
balance กัน
เอ่อกี่เม็ดไม่รู้
คิดว่าสองแสนประมาณเท่ากับชุดประจำชาติเลย
ประมาณสองแสนเม็ดนะฮะ
อืม
ประมาณนั้นฮะ
เอ่อของของหินที่เอาเอาไปปักเนี่ยนะฮะ
ใช่
มันมันเป็น material อะไรบ้างคะพี่เอ็กซ์คะ
มีพวกคริสตัลชอราฟี่ด้วย แล้วก็มีพวกเพชรหนำเตย มีแบบอ่าป้องอ้อย มีแบบจิวเวลรี่บางอย่างที่ต้องใช้ในชุดนะฮะ แล้วก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีเลื่อมที่เป็นดาวด้วย
โอ้ อ่า
ครับ กระจายอยู่ทั่วชุดเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ท่านผู้ชมรู้หรือไม่ว่าแบคทีเรียจากหมอนคือภัยร้ายใกล้ตัวซึ่งการที่เราไม่ซักหมอนหรือว่าไม่ทำความสะอาดเกินเจ็ดวันจะทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียและมีค่าความสกปรกจึงเป็นอีกหนึ่งสาเหตุครับที่ทำให้เกิดผดผื่นภูมิแพ้สิวเรื้อรังผมร่วงถึงกับศีรษะล้านถาวรกันเลยทีเดียววันนี้ก็เลยจะมาแนะนำไวรัสแบคผ้ากั้นหมอนป้องกันยับยั้งสลายไวรัสและแบคทีเรียผลิตออกมาสำหรับปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะเพราะไวรัสแบคผลิตจากเทคโนโลยีนาโนซิงค์ออกไซด์ที่ใช้เทคนิควิธีการฝังเข้าไปในเส้นใยไม่ใช่การเคลือบแบบทั่วไปสลายกลิ่นอับชื้นและกลิ่นไม่พึงประสงค์ไม่ว่าจะซักสักกี่ครั้งประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของผดผื่นภูมิแพ้สิวเรื้อรังและศีรษะล้านถาวรก็ยังทำงานได้อยู่ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านที่ชมรายการตีสิบเดย์เท่านั้นนะฮะในวันนี้ปกติราคา สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาทโปรโมชั่นในวันนี้เราขายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่งถ้าท่านผู้ชมสนใจลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษโดยการกดดอกจันเจ็ดหกสี่ดอกจันห้าห้าดอกจันหนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกครับและรอรับสายจากระบบอัตโนมัติเพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่แล้วรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทางซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผมวิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับเสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะคุยกันง่ายๆเลยครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับท่านที่สนใจก็เข้าไปที่ไลน์ได้ครับที่ แอท ไวรัสแบ็ก หนึ่งศูนย์ ได้เลยครับ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษ โดยการกดดอกจัน เจ็ดหกสี่ ดอกจัน ห้าห้า ดอกจัน หนึ่งศูนย์ สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ และรอรับสายจากระบบอัตโนมัติ เพื่อแจ้งชื่อและที่อยู่ แล้วรอรับสินค้าพร้อมเก็บเงินปลายทาง ซึ่งคุณก็จะได้ยินเสียงผม วิทวัจน์สุนทรวิเนศที่จะเป็นผู้รับสายเองครับ เสียงจะเป็นประมาณนี้แหละฮะ คุยกันง่ายๆเลยครับ หมดปัญหากังวลใจไวรัสและแบคทีเรียที่สะสมตามหมอน ลองเปลี่ยนมาใช้ผ้ากั้นหมอนไวรัสแบค
บางทีอาจ material อันเล็กๆอาจจะมองไม่เห็นแต่มันจะขึ้นเวทีมันจะจะเห็น ฮะ
ชายที่น้องแอนโทเนียสะบัดออกมาเนี่ย <laughs> ตอนเดินออกมาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยฮะ ยาวลากพื้นไปประมาณประมาณสักไหร่ฟุตฟุตหนึ่งได้ไหมฮะ
ประมาณอ่าสี่สิบเซนติเมตรครับประมาณนั้น
สี่สิบเซนฟุตกว่า ฟ
ครับ
ุตกว่า
ต้อง
นะครับ เดินออกมาสวยงามมาก และผ้าที่ใช้
เป็นผ้าซีทรูอะครับสีเดียวกับผิวแอนเลยครับ
อืม
จะสังเกตว่าบนเวทีเนี่ยน้องจะใส่แล้วแบบจะไม่มีอะไรที่เห็น
ไม่ใช่
เหมือนดาวติดตัว
เหมือนดาว
ใช่
เหมือนดาวติดตัวเราเลย
ติดที่ตัว
ดาวติดที่ตัวทั้งหมดเลยเออ
แล้วจะสังเกตว่าในชุดไม่มีโครงสร้างอะไรของกระดูกปลาวาฬเลยไม่ไม่มีโครงชุดเลยเป็นหุ่นของน้องล้วนๆเลยครับ
ไม่มีโครงชุด แนบไปกับตัวพี่แอนเลย
ใช่ครับ
อันนี้ได้เอ่อ กางเกงซับใน customize จากพี่เอกด้วยค่ะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเอิ่ม
เป็นกางเกงชั้นในที่ทำขึ้นมาเองเฉพาะให้แอนใส่
ใช่
อืม
ตั้งแต่ในบ้านแล้วตั้งแต่ชุดพลุแล้วแล้วก็มาชุดเนี้ยฮะก็คือจะทำแบบเหมือนแบบไม่เห็นขอบกางเกงชั้นในเลย
ใช่
แล้วมันยาวประมาณไหนคะ
มันจะอยู่อยู่เหมือนกลืนผิวกับแอนเลยครับ
ใช่ปะ
โอ้แพทก็มองอยู่ว่าเอ๊ะ
แบบเหมือนกันเหมือนกางเกงในธรรมดาแต่ว่าข้างหลังตรงที่จะเห็นตรงท่อนบนมันจะใช้ผ้า
ชั้นในปกติที่เป็นจีสติงใช่ ซีทรูของเขาทำ
see through ด้วย คือเอากางเกงในกับผ้า see through มาผสมกัน
อ๋
ใช่เพราะ
ใช่
อ
ปกติจะเห็นสายเล็กๆใช่ไหมครับแต่ตัดออกแล้วก็ซีทรู เย็บไป
อื้อฮือ
มันจะเหมือนไม่แอนไม่ใส่อะไรเลยแต่จริงๆแล้วใส่
ใช
ถ้าทุกคนชอบถามว่าใส่
่
ใช่ฮะ
กางเกงในหรือเปล่า <laughs> ใส่ค่ะ
ชุดนี้จะแบบ
<laughs>
คนจะถามเยอะมากว่าแอนใส่กางเกงชั้นในหรือเปล่า เพราะมันไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
ใช
ไม่เห็นขอบกางเกงในไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
่ อุ๊ยสวยเลิศมาก
อืม
อืม
ซึ่งก็เป็นที่เอ่อประทับตาตรึงใจคนดูทั้ง่โลกนะฮะเอ่อกับชุด
ใช
สาม ชุดนี้นะฮะและก็มีชุดอื่นๆอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยงามมาก ขอเสียงปรบมือให้กับดีไซเนอร์ทั้งสามคนครับ
จริงไหมคะที่เราทำเอ่อดีไซน์ออกมาแล้ว แต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าชุดเราจะไป
ไม่รู้เลย
ใช่ไหมคะ
ไม่มี
รู้
ว่าเราจะได้ใส่หรือ
ใครรู้เลยค่ะ
ใช่ครับใช่
เปล่า
แอนไม่ได้บอกใครด้วยซ้ำ
รู้วันเดียวกัน
ไม่ได้บอกทีมเลย ทางผู้จัดการทาง Miss Universe Thailand ไม่มีใครรู้เลยว่าหนูจะเดินออกมาใส่ชุดอะไร
เซอร์ไพรส์
จริงเหรอแล้วทำไมอ่ะทำไมเธอไม่บอก
ใช่ เพราะว่าทางทีมเขาอยากให้แอนเลือกว่าชุดไหนที่แอน feel ว่าแอนอยากใส่ในในณเวลานั้น แล้วจริงๆแอนไม่ได้เลือกด้วยซ้ำจนถึงหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะต้องมาเดินบนเวที มันเป็นอะไรที่เลือกยากมาก เพราะว่าถ้าใส่ทั้งสองชุดได้ก็อยากใส่ทั้งสองชุดทั้งสองเวลาเลย แล้วจริงๆทั้ง prelim กับ final มันไม่ได้มี like moment ไหนที่สำคัญมากกว่ากัน ทั้งสอง moment คือสำคัญเท่ากัน
อืม
อืม
แล้ว ในณเวลาที่ต้องมาตัดสินใจแล้วแอนตัดสินใจว่าโอเค จะใส่ชุดของพี่เอ็กของ Final แล้วก็ชุดของพี่บุ๊กวัน prelim แต่ว่าทั้งสองชุดคือว้าวอยู่แล้ว
อืม
เลยมันมันเลือกยาก แต่ว่าแอนเลือกด้วยความมั่นใจว่าโอเคแอนเชื่อว่าอันนี้เหมาะกับ
แบบอ่า
สถานการณ์ตรงนี้มากกว่า